ไหนตามที่ผมรับทราบข้อกล่าวหามาเมื่อสักครู่นะครับเขาบอกว่า7ข้อนั้นเป็นมติมหาเถรสมาคมนะครับประเด็นแรกเลยผมจะบอกว่าไม่ใช่นะครับ7ข้อที่ว่านี้ไม่ใช่มติมหาเถรสมาคม ที่จะชี้ชัดได้ทีนี้โอเค ผมก็ไปเจอหลักฐานมาอีกว่า ในการที่มาเป็นพยานครั้งนี้ ในนามสำนักพุทธที่เป็นบุคคลก็คือเป็น บุญเชิด ซึ่งอดีตเป็นผอ. จำเลยที่3จำเลยที่4พช254/6พิพากษาจำคุกว่ามีความผิดฐานหมายถึงภริยานะครับไม่ใช่ผอ.นะ แต่วันนี้มารับตำแหน่งรองผอ.ก็ให้ท่านพิจารณาครับผมไม่ชี้ว่าผิดหรือถูกว่าความซื่อสัตย์และสุจริตเนี่ย เป็นที่ประจักษ์ไหม นะครับ
คือเราพยายามจะบอกว่าสิ่งที่เขามาร้องเนี่ยในฐานะที่เขาเป็นผู้ร้องเนี่ยเอาข้อมูลที่ไม่ถูกต้องมาร้องเหรอครับ หรือว่าไม่ครบอะไรยังไง
ผมไม่ได้ยืนยันว่าถูกต้องแต่มันเป็นเพียงความเห็นของ อินทพรจันทเอี่ยมอย่างคดีความที่ผมฟ้องร้องกันกับผู้กล่าวหาคดีนี้ก็คือทนายอนันต์ชัยเนี่ยผมก็ฟ้องข้อหาพรบคอมเดียวกันเลยเอาภาพผมไปตัดต่อว่าถูกประหารผมก็ฟ้องไป1คดีในฐานะส่วนตัวแล้วอีก1คดีจะฟ้องในฐานะมูลนิธิแล้วก็กรรมการผู้มีอำนาจลงนาม มีญาติธรรมเข้ามาด้วย ก็
แต่ในข้อที่2มีการเขียนไว้ชัดเจนว่าประเด็นเชื่อมจิตไปปรากฏในหลักฐานใน
ถ้าถูกถ้าเขียนถูกต้องครับ
ครับ
เป็นอธิบายอย่างนั้นอย่างนี้แค่นั้นเอง บอกว่าผมนำข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพราะว่าเถรสมาคมบอกว่าเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกผมก็เลยบอกว่าเถรสมาคม พูดเมื่อไหร่ มีแต่ผอ.พูด
คนอื่นนะอีก7 คนนะ
ใช่ครับร่วมกิจกรรมเชื่อมจิต
ครับ
นะ
อืม
สองห้ามนำรูปของน้องไนท์เนี่ยไปเผยแพร่ธรรมะ
ครับ
ผูกโยงคำสอนแล้วโพสต์เงี้ยคือเอารูปไนท์มาคำสอนมาแปะแล้วโพสต์ เกี่ยวกับเรื่องธรรมะ แค่นี้ ในเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ได้ห้ามครับเพราะจะไปห้าม บอกว่าไม่ให้โพสต์เฟซไม่ให้ไปเที่ยวไม่ให้ไปทำบุญเงี้ยไม่ใช่นะครับยังก็ทำบุญได้แต่ว่าไปเรียนธรรมะได้ไหมก็ไปได้ไปฟังธรรมะได้ไหมไปได้แต่เฉพาะกิจกรรมเชื่อมจิตที่มันเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่เนี่ยคือศาลสั่งห้ามก่อนมีระยะเวลา6 เดือน นะครับเท่านั้นเองครับ
เนี่ยก็ต้องช่วยสังคมต้องช่วยกันพิจารณานะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมของเรานะตอนนี้ คือแค่น้องไปทำบุญน่ะน้องไปถวายสังฆทานน่ะแล้วน้องไปทำที่ไหนแล้วคุณไปเอารูปพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย มาว่ากล่าวท่านอย่างเงี้ยมันสมควรหรือเปล่า นะคะ ก็ต้องฝากสังคมให้ช่วยกันดูค่ะ
แล้วก็มีประเด็นอีกประเด็นหลวงพ่อพระเจตีนะครับ ท่านไปทำอะไรครับ ที่เป็นประเด็นข่าว
ท่านมาให้พรน้องแค่นั้นเองรับกิจนิมนต์มาแล้วก็ให้พรน้องแล้วก็น้องก็ถวายสังฆทานท่านก็แค่นั้นเอง ก็น้องไปทุกวัดวัดไหนน้องก็ถ่ายรูปทั้งหมดเจอพระสงฆ์พระเจ้าที่ไหนน้องก็ถ่ายรูปทั้งหมดก็ไม่ได้มีประเด็นตรงนั้นเลยอะค่ะ
ชี้แจง
ประเด็นของท่านนะคะก็คือมีประเด็นเดียวก็คือท่านมารับกิจนิมนต์แล้วเราก็ลงไปตามประเด็นที่ท่านมารับกิจนิมนต์ก็แค่นั้นเอง ส่วนการขยายความมันเกิดจากพวกเราไปจี้คำถามท่านแล้วก็ขยายความกับท่านหรือเปล่า ค่ะ จะต้องไปพิจารณาตัวเองกันเนอะว่าทำไมจะต้องไปจี้และขยายความกันขนาดนั้นเพราะประเด็นมันมีแค่นี้เองค่ะ